ทุกคนรื้อห้องแล้วก็เจอของอีกแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากลังเลยนะครับ ก็จะเป็น suzumiyaharuhi นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกาแฟเหมือนกับของอีวาเกเลียนนะครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นของคนละยี่ห้อนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะผมอะกินหมดแล้ว อันนี้เนี่ยซื้อมากับมือที่ไต้หวันนะครับ แต่ว่าเป็นของญี่ปุ่นนะ แต่ว่ามันมีขายใน ผมจำไม่ได้ว่าเซเว่นหรือแฟมิลี่ที่ไต้หวันนะครับ แล้วก็ร้านหนึ่งเนี่ยจะมีแค่ 5 กล่องเท่านั้น ถ้า 5 กล่องหมดก็คือเราต้องไปหาไล่ซื้อตามเซเว่นหรือแฟมิลี่นะครับผมก็คืออันเนี้ยผมอะไปไล่ซื้อทีละร้านเลยนะครับ แล้วก็ได้แค่ 3 ตัวเท่านั้น แต่ว่าตัว 2 ตัวเนี้ยฮารุฮิกับตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้ น้อง 2 ตัวเนี้ยเป็น 2 ตัวที่ผมไปเจอในร้านมือ 2 ที่ญี่ปุ่นไว้ทุกคน อันนี้คือโชคดีโคตรๆนะที่เจอนะครับ ส่วนกาแฟนะไม่ต้องห่วงนะผมกินหมดแล้วนะครับผมกินหมดแล้วผมก็จะเอามาใส่แบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดู ผมเก็บทั้งกล่องนะครับ ก็เลยกินหมดแล้วนะแล้วผมก็ล้างเสร็จก็เอาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาไอ้นี่แปะไว้นะครับผมอันนี้ผมเพิ่งแปะใหม่นะเพราะอันเก่ามันหลุดไปนะครับนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ตั้งแต่ปี อันนี้ก็ 2014 เหมือนกันทุกคน <laughs> ดีนะกูกินไปก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำให้กินโชว์ อีก 2 ตัวก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนี่นางาโตะนะครับผมนี่แล้วก็ฮารุฮิที่เป็นแบบว่าถือดอกไม้นะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ คือเป็นของหายากไหมไม่รู้ลองคอมเมนต์มาดูว่าเอ้ย พี่มันหายากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน